สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นกกระตั้ว นกกระตั้วก็จะเป็นนกที่ฉลาดแล้วก็ขี้เล่นเป็นอย่างมาก เป็นนกที่พูดเก่งมีความสามารถในการเลียนแบบคำพูดของมนุษย์ได้ ไหนพูดสิฉันถูกหวย ฉันถูกหวย ครับ นกกระตั้ว